ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี มอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติก และเด็กทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติก และเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มดังนี้ สืบเนื่องจากทูลกระหม่อมดังรายนามต่อไปนี้
หนึ่ง เด็กหญิงนิชากรวิเชียรเจริญ สาม เด็กชายภาคินพลอยทับทิม สี่ เด็กชายชนะกันชื่นชม ห้า เด็กหญิงวรุณพรสายบัวดี เจ็ด เด็กชายปุญญพัฒน์อาจวิชัย แปด นายสุรพลภักดีงาม สาธิดา สังทอง สิบเอ็ด เด็กชายปิยพงษ์ยอดอ่อน เมษาแก้วนอก สิบสาม เด็กชายวันชัยสุนขวัญ สิบสี่ เด็กหญิงอมรการเย็นสนาน สิบหก นายสิทธิกรประกอบสุข สิบเจ็ด เด็กหญิงโชติกากระจาย สิบเก้า นายทาวิทล้นล้ำ ยี่สิบ เด็กชายณภัสสินตีเงิน ยี่สิบเอ็ด เด็กชายธนเดชยิ้ม ยี่สิบสอง นายพัชรพลพิกุล ยี่สิบสาม เด็กชายนันทวัฒน์กัญญา ยี่สิบห้า เด็กชายปรินทร์เพชรไพฑูรย์ ยี่สิบหก เด็กชายวายุทัพยี่สิบแปด นายกิติธรหนองใหญ่ ยี่สิบเก้า เด็กหญิงอรวรรณขาน้อย สามสิบ เด็กหญิงอาติมาปัดศรีเนตร หญิงพิมรพัฒน์แป้นตระกูล สามสิบสาม เด็กชายนาทีไอยวงศ์ สี่สิบ เด็กหญิงปิ่นทิพย์สุขหอม สี่สิบเอ็ด เด็กชายสอง เด็กหญิงวันวิภานันจินดา สี่สิบสาม เด็กชายอาทิตย์ดวงประโคม นิตยาบุญให้ สี่สิบหก เด็กชายธนพัฒน์มัจฉา นายพิชยพงษ์อินสิริ สี่สิบแปด เด็กหญิงยานิสาอ้นมงคล ห้าสิบเก้า เด็กชายเดชาธรพิมพ์ศรี หกสิบ เด็กหญิงนารีรัตน์บุญสุข
หกสิบสอง เด็กชายรัชชานนท์ประดิษฐ์เขียน หกสิบสาม เด็กชายกันตพงษ์มณีใส หกสิบสี่ เด็กชายเอกธนัทสุมาลุ หกสิบห้า เด็กชายเก่งกาจเกษมจิต หกสิบแปด นางสาวสิริ เจ็ดสิบสอง เด็กชายวีรชัยคำเถียน เจ็ดสิบสาม เด็กหญิงกันติมาสถานวัด หนึ่งร้อย นายภูบดินทร์กันแพงศรี หนึ่งร้อยหนึ่ง เด็กหญิงชนทิชานพฤทธิ์
ศึกษา จากมูลนิธิคุณพุ่มทุกท่าน ทุนการศึกษาที่ได้รับในครั้งนี้ขอมุ่งมั่นในการพัฒนาบุตรหลาน เพื่อให้มีศักยภาพและอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
องสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
ค่ะ